สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เจ๊ปุ๊คมีเรื่องหลอนแบบขนหัวลุกมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 10 กว่าปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ที่ท้ายหมู่บ้านมีบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่งตั้งอยู่เงียบๆใต้ต้นไทรใหญ่ ไม่มีใครกล้าอยู่ เพราะทุกคนเรียกมันว่า บ้านสวด ใช่แล้วจ้า บ้านที่เหมือนมีเสียงพระสวดมนต์ออกมาตอนกลางคืน แม้ว่าบ้านนั้นจะไม่มีใครอยู่เลยก็ตาม เรื่องเริ่มจากพี่กันลูกชายผู้ใหญ่บ้าน ที่อยากพิสูจน์ว่าเรื่องผีไม่มีจริง เขาเดิมพันกับเพื่อนว่า ถ้าข้าไปนอนที่บ้านนั้นได้ทั้งคืน มื้อหน้าเจ้าจ่ายเหล้าให้ข้าทั้งปี เขาเอาเต็นท์ผ้าขาวบางๆ ไปกางในบ้านหลังนั้น เอาไฟฉาย อาหารแห้ง กับผ้าห่มไปด้วย เขาเล่าว่าตอน6 โมงเย็นยังปกติ เสียงจิ้งหรีด เสียงลมพัด เสียงเด็กบ้านข้างๆ แต่พอเข้าช่วง3 ทุ่ม เสียงมันมาแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงเหมือนพระสวดจริงๆ ทั้งๆที่บ้านนั้นไม่มีไฟฟ้า ไม่มีพระ ไม่มีคนสักคน เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้น แล้วอยู่ดีๆ เสียงก็ดับลงในทันที แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกุกกักที่ชั้นบนของบ้าน เหมือนมีคนเดิน แต่พอเขาส่องไฟขึ้นไป ไม่มีอะไรเลย พอเขาปิดไฟอีกครั้ง เสียง ติ้ง เหมือนเสียงกระดิ่งของศพก็ดังขึ้น ขอโทษนะทุกคน เจพูดแล้วขนลุก เขารู้ทันทีว่าคืนนี้ไม่น่ารอด พี่กันรีบออกจากบ้านทันที แต่พอจะเดินผ่านประตูหน้าบ้าน เขากลับเห็นรูปถ่ายใบบนสุดของโลงศพ ที่เขาจำได้แม่นเป็นรูปของยายม่อม คนที่ตายตั้งแต่ปี 2511 และเคยเป็นหมอผีของหมู่บ้าน บ้านหลังนี้เคยเป็นที่สวดศพของยาย แต่ไม่มีใครเผาเธอเลย เพราะเธอสั่งไว้ว่า อย่าเผา หากใครฝืน จะต้องมาอยู่ที่นี่แทน สุดท้ายตอนเช้าคนในหมู่บ้านมาเจอพี่กันนั่งตัวแข็ง ใจสั่น เหงือกท่วม พูดได้แค่ประโยคเดียวว่า ยายม่อมยังไม่ไปไหน นับแต่นั้น บ้านหลังนั้นก็ถูกล้อมด้วยเชือกผ้ายัน ไม่มีใครกล้าเฉียด และถึงวันนี้ก็ยังมีเสียงสวดตอนดึกอยู่ทุกคืน ใครไม่เชื่อ ลองไปนอนบ้านนั้นสักคืนสิ เผื่อคุณจะได้ยินเสียงเดียวกับที่พี่การได้ยิน